ขณะนี้เวลา 7 นาฬิกานะคะ ดูหมอก จะมองไม่เห็น ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นจริงๆมันจะมีอยู่ตรงนี้นะคะ เส้นน่ะ เขาเรียกว่าอะไร ฝั่งตรงข้ามมันจะอยู่ตรงเนี้ย แต่ตอนเนี้ยไม่มีแล้วนะ ไม่มีแล้วค่ะ ที่เห็นนี่คือหมอกหมดเลย เห็นไหม เห็นไหม เห็นสายหมอกไหมคะ อากาศตอนนี้อยู่ประมาณที่ 11 องศา วัดดูแล้วแหละเมื่อกี้ เห็นไหม จะเห็นริมฝั่งโขงฝั่งนู้น เห็นเป็นเขียวเป็นเส้นตรงนี้ แต่ตรงนู้นไม่มีละ หนาวมาก อากาศดีมาก หนาวสุดๆ ขอบอก อิจฉา อิจฉาคนที่ได้อยู่ติดกับริมโขงนะคะ จะเจอกับภาพแบบบรรยากาศแบบนี้ตลอด ตั้งแต่ตุลาจนถึงกุมภาพันธ์เลยมั้ง นั่นนะคะ ที่เห็นตรงนี้คือก็เป็นแบบว่าเป็นที่พัก เป็นที่พักแบบว่าต้องจองนะ เนี่ยในแต่ละที่ที่จะได้มุมแบบนี้ต้องจอง อ้อมมาก็ยังต้องจอง ห้องอ้อมมันจะติดอยู่ตรงเนี้ย นี่ตรงหน้าต่างตรงนี้เลย <laughs> ก็ยังดีที่ยังติดนะ ไปละ เก็บภาพมาฝากแค่นี้นะ ใครอยากมาก็มาก่อนที่มันจะหาย